สบายดี LT Vision วัดพระธาตุบังพวน ทำความสะอาดล้างสระมุจลินท์ วัดพระธาตุบังพวนจังหวัดหนองคายก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ ที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวลาวได้ให้ความเคารพศรัทธาได้เดินทางมาท่องเที่ยวกราบไหว้กันอย่างล้นหลามเลยนะครับ ตอนนี้นะครับมีภาพออกมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งคาดว่าน้อยคนนักที่จะได้เคยชมภาพนี้นะครับ เป็นการทำความสะอาดล้างสระมุจลินท์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดหนองคาย เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับ ครับตามภาพซึ่งเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นกันมาเลยนะครับ ว่าเวลาน้ำลดสูบน้ำออกจะเป็นยังไง เรามาชมภาพและอธิษฐานจิตขอพรกันครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี